สวัสดีครับ มาพบกับช่อง nattichai Chanel อีกแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้เรา มีรถใหม่มาลงนะครับ เป็นกองทัพจอห์นเดียร์นะครับตัวนี้ ที่ทาง คุณทวีแท็กเตอร์นะครับ นำมาจำหน่ายนะครับ เป็นรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์นะครับรถนำเข้านะครับนำเข้ามาแบบนี้แล้วก็มาประกอบหลังคาที่เราครับ หลายคันเลยนะครับ หลายคันเลยที่เข้ามานะครับ ลูกค้าติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ รุ่น 30 แรงนะครับ รุ่น 28 แรงม้านะครับตั้งแต่ 28 แรงม้าขึ้นไปนะครับ ถึงตัว 110 เลยทีเดียวนะครับ จะมีตู้แอร์ไม่ตู้แอร์นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลายรุ่นหลายขนาด อันนี้เป็นทีมงานช่างนะครับ ที่ติดหลังคาเสร็จแล้วเขาก็ขับรถไปจอดไว้ด้านหน้าโชว์รูมนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของ การปฏิบัติงานของทางช่างนะครับ เขาขับมาจาก นะครับศูนย์บริการนะครับ แล้วก็ จอดไว้ตัวนี้เพื่อจะโชว์ขายนะครับ 5040 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถอเนกประสงค์นะครับ ทำงานนาได้งานไร่ได้ครับ ก็รีวิวก็มีมากมายหลายช่องแล้วนะครับที่รีวิวกันนะครับ แต่ว่า ในส่วนของ คนที่อยากจองอยากได้นะครับ ติดต่อครับกับทางเราเข้ามานะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ช่วงนี้ พิเศษเลยนะครับ ที่ไหนถูกกว่า นะครับ ทักเข้ามาแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผม ให้พิเศษยิ่งกว่านะครับมาพิเศษยิ่งกว่าไปเลยนะครับ ลองทักทายสอบถามเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ดูจากที่นั่นที่นี่มาแล้วราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ครับสนใจมากๆเลยนี่นะครับ ราคาพอลดหย่อนจากตรงนี้ได้ไหมแถม นั่นนู่นนี่ได้ไหมนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับทักเข้ามานะครับ ทางเรามีสินเชื่อรองรับ แล้วก็มีพิเศษส่วนลดในส่วนของเงินสดนะครับ พื้นที่เขตการขายของเรานะครับ ตอนนี้ก็ขายได้ทั่วประเทศ ในส่วนของเราอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานใหญ่นะครับ ที่มีรถมากมายหลายรุ่นให้ท่านเลือก ตัวที่ขับผ่านเราไปก็จะเป็นตัว 65 แรงม้านะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ทำไร่เลยนะครับ จอดข้างกันกับตัว 40 แรงก็ นี่ไปแล้วตัวนี้ก็ 5055 นะครับ 55 แรงนะครับ มี 40 แรง 55 65 นะครับ ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์นะครับผมมีลูกค้าเข้ามาจองนะครับ แล้วก็ค่อยติดอุปกรณ์ต่อพ่วงกันเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินนะครับผานบุกเบิกผานพรวน เครื่องปลูก เครื่องพ่นยา เครื่องตัดหญ้า ทุกๆ เครื่องต่อพ่วงนะครับ สามารถพ่วงกับรถแทรกเตอร์ของเราได้นะครับ อย่าลืมครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง กดถูกใจกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกันอยู่ตอนนี้นะครับ ผมขอให้ท่านกิจการร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ทางเราก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็ วันนี้ก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากครับผมเป็นรถที่นำเข้ามาใหม่นะครับ จากท่าเรือเลยนะครับนำเข้ามาขายเป็นล็อตๆนะครับล็อตนี้เป็นล็อตใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ แบรนด์อเมริกาครับตัวนี้ มีตำนานมากมายหลายปีแล้วนะครับ สินค้าคุณภาพครับมีมาตรฐานครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามครับ ขอบคุณมากๆครับผมครับสวัสดีครับ